ก็สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป ดูกังหันลมกันนะครับ อยู่หลังบ้านผมเอง <laughs> รอเล่นนะครับ อยู่ประมาณ5 โลนะครับ นี่เป็น หอมกับกระเทียมนะครับ เพิ่งกู้มา หอมโน้น 40 บาทนะครับ อันนี้กระเทียม 80อันนี้ กระเทียมดองนะครับ 100เดี๋ยว ไปเติมน้ำมันก่อนนะ ไปไหมโกโก้ จะ ไม่ไป ติดยาก ตอนนี้เวลา8 โมงเช้านะครับ ไปดูกังหันลมกัน ถ้าไปสายแดดจะร้อนนะเลยแต่ตอนนี้ ไปเพื่อนไปกังหันลมนะครับ นี่ถนนเส้นหลักนะครับ ของหมู่บ้านผมเอง เอา9160ครับ 9160นะ <laughs> มันจะผสมกันนะครับ91หมดนะครับ เดี๋ยวนั้นอีกวันหนึ่ง บัตรสแกนนะ เพื่อ นี่นะครับ กังหันลมเยอะเลย เราลงไปฝั่งนี้นะครับ นี่ต้องแก้ลม ถ้ายังไม่เปิดก่อนนี่ ไปตอนไหนดี พาทุกคนไปดูนะ ต่อตรงนี้ครับ ถึงแล้วตอนนี้กี่โมง 8:17โอ้โหอย่างใหญ่ คนดูครับ นับก้าวได้เลยฮะ อย่างใหญ่นะครับ นะฮะลม คนดูสิครับ จะมันทับหัวไหม จะพาเดินอ้อมนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาไร่ นาไม่ค่อยมี ไร่ซะมากกว่านะ อย่างใหญ่ คนดูสิ ชิวๆด้านในเหมือนได้ยินเสียงเครื่องทำงานอยู่นะครับ ชิวๆครับพาทุกคนมาดู กังหันลม ตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน รูปไปทำปกนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับบ้านกันครับ